ลำเพยเป็นลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านคนก่อนที่ต้องตายไปด้วยโรคลึกลับแบบกระทันหันไปเมื่อปีที่แล้วเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่แกออกตามล่าเสืออย่างหนัก เพราะว่ามันฆ่าชาวบ้านตายไปแล้วหลายรายจนบัดนี้ยังไม่มีใครที่จะสามารถตามล่าไอ้ลายพาดกรนั่นได้แถมยังมีชาวบ้านถูกฆ่าตายไปเรื่อยๆพรานเฒ่าซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านคนใหม่ก็ดูไม่ค่อยจะสนใจเป็นเดือดเป็นร้อนทุกสุขของชาวบ้านก็เลยไม่มีใครหวังจะพึ่งพาอะไรได้อีก ลำเพยเองที่ต้องเป็นพรานหาล่าสัตว์เลี้ยงดูแม่ที่แก่ชราลงไปทุกวัน เมื่อเข้าป่าก็ตามล่าเสือไปด้วยแต่ไม่เคยเจอร่องรอยของมันแต่อุปสรรคของการเป็นพรานสาวก็ย่อมมีอันตรายแอบแฝงอยู่รอบตัวไม่ว่าจะไปที่ไหนโดยเฉพาะในผืนป่าจะถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลาทั้งจากพรานและสัตว์ร้ายแต่ความเป็นคนดวงแข็งจึงสามารถที่จะเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นพรานเข้าป่าคนเดียวก็ใช่ว่าจะไม่มีดีอะไรติดตัวเลย วิชาอาคมที่พ่อถ่ายทอดไว้ให้ก็ยังใช้การได้ดีอย่างเข้มขลังบวกกับดวงปีขานที่เกิดเป็นหญิงใจเด็ดเดี่ยวห้าวหาญไม่ต่างกันกับเสือ ลำเพยไม่เคยกลัวอันตรายอะไรทั้งสิ้น สี่ห้าวันที่จะต้องเข้าป่าไปล่าสัตว์สักทีหนึ่งก็เพียงพอที่จะประทังชีวิตไปได้อย่างไม่อดอยากของสองแม่ลูก พรานเฒ่าหัวหน้าหมู่บ้านแม้จะดูแก่ชราไปมาก แต่กลับดูกระฉับกระเฉงว่องไวไม่ต่างกันกับพรานหนุ่มๆ แกยังเข้าป่าล่าสัตว์อยู่ไม่เคยขาด ที่แปลกก็คือช่วงหลังๆไม่เห็นว่าแกจะได้สัตว์ป่าออกมาแต่อย่างใดจะมีก็เพียงแค่รอยคราบเลือดที่แห้งเกลอะกลังติดเสื้อผ้ากลับมาเท่านั้น แต่ด้วยความที่แกไม่ค่อยจะสนใจลูกบ้าน ก็เลยไม่มีใครอยากจะเสวนาข้องแวะด้วย การเป็นหัวหน้าหมู่บ้านก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรสำคัญมากนักในสมัยก่อน ใครที่มีประสบการณ์มากก็มักจะถูกยกให้เป็นได้โดยอัตโนมัติยิ่งเป็นพรานเฒ่าเก่าแก่ที่สุดเพียงคนเดียวของหมู่บ้านนั่นก็ทำให้แกได้ขึ้นเป็นหัวหน้าหมู่บ้านได้โดยไม่มีใครทัดทานแม้ว่าจะมีพรานเพียงแค่สองคนที่มีวิชาอาคมทั้งพ่อของลำเพยและพรานเฒ่าที่สามารถจะช่วยเหลือชาวบ้านได้ตัวพ่อของลำเพยนั้นแกตามล่าเสือจนต้องมาตายด้วยโรคลึกลับที่ไม่มีใครรู้ส่วนพรานเฒ่านั้นไม่ได้คิดที่จะช่วยเหลืออะไรเลย ยิ่งปล่อยเวลาให้ล่วงเลยก็ยิ่งมีชาวบ้านถูกฆ่าตายไปเรื่อยๆลำเพยที่ก็มีวิชาอาคมติดตัวอยู่ไม่ใช่น้อยแต่คงไม่มีใครรู้เพราะเธอเองก็ไม่ชอบที่จะโอ้อวดอะไร ที่พอจะมีคนรู้ก็คือ ลำเพยนั้นหนังเหนียวซึ่งก็น่าจะเกิดจากเครื่องรางของพ่อเธอที่ให้เอาไว้เท่านั้น ช่วงหลังๆชาวบ้านและพรานคนอื่นๆก็เริ่มพากันมองตาพรานเฒ่าเป็นคนแปลกหน้าขึ้นเรื่อยๆรวมทั้งลำเพยเองก็รู้สึกได้เช่นเดียวกันสายตาของพรานเฒ่านั้นบ่งบอกถึงความไม่เป็นมิตรกับชาวบ้านมากขึ้น แกเริ่มจะทำตัวสกปรกโสโครกน้ำท่าไม่อาบ จนเริ่มมีกลิ่นตัวรุนแรงจนไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้เสื้อผ้าที่แห้งเกอะกลังไปด้วยคราบเลือดก็ไม่เห็นว่าแกจะซักล้าง หนักเข้าแกก็เข้าป่าหายไปหลายๆวันถึงจะกลับออกมาเสียทีหนึ่งแล้วก็เข้าไปใหม่หลังจากที่หยุดเข้าป่าไปห้าวันลำเพยก็แบกปืนเข้าป่าไปตั้งแต่เช้าอีกครั้ง เหมือนจะเป็นความบังเอิญที่พรานคนอื่นๆนั้นกลับออกมาจากป่าก็เลยมีเพียงแค่ลำเพยคนเดียวเท่านั้นที่เข้าป่าไปนอกนั้นก็จะมีชาวบ้านที่พากันจับกลุ่มถือมีดถือเสียมเข้าไปหาหน่อไม้หาเผือกหามันในป่าใกล้ๆเพราะต้องระวังตัวจากเสือ เมื่อแยกทางกันลำเพยก็ตรงดิ่งเข้าไปที่โป่งใหญ่กลางป่าเพราะสัตว์ป่าชอบเข้าไปหากินอยู่ที่นั่นแม้จะรู้ว่าเสือเองมันก็อาจจะดักซุ่มล่าเหยื่ออยู่ที่โป่งนั่นเช่นกันแต่ที่เธอคงจะไม่รู้ตัวนั่นก็คือเธอเองนั้นอยู่ในสายตาของอะไรบางอย่างตั้งแต่เยื้องย่างออกมาจากหมู่บ้านแล้วแต่ตัวของลำเพยนั้นระวังตัวอยู่ตลอดเวลาแม้จะไม่หวั่นกลัวต่อสิ่งใดๆแต่ขณะที่กำลังตัดเอาท่อนไม้เล็กๆเพื่อจะปีนขึ้นไปมัดห้าง ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าย่องใกล้เข้ามาด้วยประสบการณ์ของการเป็นพรานย่อมรู้ว่าเป็นเสียงฝีเท้าของคนหรือว่าสัตว์ป่า เธอแกล้งทำเป็นไม่รู้ตัวยังคงตัดท่อนไม้ต่อจนได้มาเจ็ดท่อนสำหรับมัดห้าง กำลังนั่งเอาเชือกที่พกมามัดท่อนไม้รวมกันเอาไว้จู่ๆสายลมก็พัดเอากลิ่นเหม็นสาบๆเข้ามาแตะจมูกสิ่งที่ย่องเข้ามาทางด้านหลังก็เร่งฝีเท้าเร็วมากขึ้นจนผิดสังเกตลำเพยรีบลุกพรวดหันปลายกระบอกปืนกลับไปทางด้านหลังทันทีร่างที่พุ่งกลับมาถึงกับชะงักไม่ต่างกันกับลำเพย ที่เกือบจะลั่นไกออกไปแล้วเพราะผู้ที่ย่องเข้ามานั่นก็คือพรานเฒ่าหัวหน้าหมู่บ้าน ยังไม่ทันที่จะถามไถ่อะไรก็ทำท่าทางลึกลักเดินหนีไปซะก่อนลำเพยเองก็คงจะไม่อยากจะเสวนากับพรานเฒ่าอยู่แล้วรีบยกท่อนไม้ที่มัดไว้สะพายเดินไปหาที่มัดห้างแห่งใหม่คิดว่าพรานเฒ่าโผล่เข้ามาแบบนี้คงจะเลิกไม่ดีแล้วเมื่อได้ที่เหมาะๆก็กำดินขึ้นมาเริ่มบริกรรมคาถาอาคมแล้วก็หว่านไปรอบๆต้นไม้ ทำตามที่พ่อสอนสั่งเอาไว้ไม่เคยขาดตกบกพร่องเธอถึงปลอดภัยมาได้ทุกครั้ง กำลังจะปีนขึ้นไปด้านบนจู่ๆก็มีเสียงปืนระเบิดตูมขึ้น กระสุนก็พุ่งเข้าไปที่ด้านหลังของลำเพยจนล้มลงไปนอนหลังแอ่นอยู่ที่พื้นแม้ว่ากระสุนจะไม่ระคายผิวแต่มันก็สร้างความเจ็บปวดให้ไม่น้อย เหมือนอีกฝ่ายจะรู้อยู่แล้วว่าลำเพยนั้นยิงไม่เข้าและไม่จำเป็นที่จะต้องมาหลบๆซ่อนๆไม่ให้เหยื่อเห็นตัวเหมือนที่เคยทำด้วยความมั่นใจกับเหยื่อที่ผ่านๆมาแม้จะรู้ว่าลำเพยต้องมีดีติดตัวมาจากพ่อของเธอบ้างแต่ก็คิดว่ายังไงเสียตนเองก็เหนือกว่าอยู่ดี พรานเฒ่าเดินออกมาจากทางด้านหลังของต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆกันพร้อมกับหัวเราะลั่นส่วนลำเพยยังไม่รู้ว่าพรานเฒ่าทำไปเพื่ออะไร ได้แต่ยันกายของตนเองลุกขึ้นคว้าปืนแล้วก็ยิงสวนกลับไปบ้างเสียงระเบิดตูมกระสุนก็พุ่งเข้าไปที่ร่างของพรานเฒ่าจนเซถลาถอยหลังออกไป แต่มันไม่ได้ระคายผิวของพรานเฒ่าเช่นกันซ้ำพรานเฒ่ายังหัวเราะลั่นแล้วก็พูดขึ้นว่าพ่อของเองที่ตายไปนั่นก็ด้วยอาคมไสยดำของข้าไม่ใช่โรคประหลาดอะไรเลยมันออกตามล่าข้าจนแทบจะกระดิกตัวไม่ได้ข้าไม่ยอมให้ใครรู้เด็ดขาดว่าข้าทำอะไรนอกจากคนที่กำลังจะถูกฆ่าตายเท่านั้น พรานเฒ่าก็ยังหัวเราะลั่นลำเพยกำลังประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดอยู่ แต่ก็ยังช้ากว่าพรานเฒ่าที่เริ่มเผยตัวตนออกมาซะก่อนแกก้มลงไปคานสี่เท้าที่พื้นเหมือนกับสัตว์ป่าแงนมองไปที่ร่างของลำเพยแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ ลำเพยตาลุกโพลงเพราะไม่คาดคิดว่าจะมาเจอเรื่องแบบนี้แต่เธอเองก็ไม่เคยประมาทหรือว่าหวาดกลัวกับร่างของพรานเฒ่าที่กลายเป็นเสือสมิงพุ่งเข้าใส่เมื่อมันพุ่งเข้ามาถึงร่างร่างของลำเพยเองก็ได้กลายเป็นเสือลายพาดกรไปเช่นกันโดยที่ร่างเสือของลำเพยมีรอยอักขระยันรูปเสืออยู่เต็มแผ่นหลังด้วยความที่เป็นลูกสาวที่เกิดปีขานพ่อของเธอจึงได้ลงอักขระรูปเสือเอาไว้เพื่อเพิ่มความเข้มขลังเสือสมิงทั้งสองพุ่งเข้าขย่ำคมเขี้ยวใส่กันจนฝุ่นดินคละคลุ้งไปทั่วบริเวณและดูเหมือนว่าเสือสมิงสาวจะพุ่งเข้าขย่ำเสือสมิงเฒ่าอยู่ฝ่ายเดียวไม่ต่างกันกับเสือร้ายไล่ตะคุบเหยื่อเพราะด้วยความบังเอิญที่แม้ว่าพรานเฒ่าจะแก่กล้าด้วยอาคมไสยดำแต่ดันเป็นคนที่เกิดปีวัวก็เลยไม่แปลกอะไรที่จะต้องเป็นฝ่ายถูกเสือสมิงสาวไล่ขย่ำอยู่ฝ่ายเดียวด้วยแรงแค้นที่รู้สาเหตุการตายของพ่อและด้วยกำลังดวงที่เหนือกว่าพรานเฒ่า ไล่ขย่ำกันอยู่ได้ไม่นานร่างเสือสมิงของพรานเฒ่าก็ถูกกระชากเหวี่ยงกระเด็นไปมา เมื่อรู้ตัวว่าลำเพยไม่เหมือนกับเหยื่อหลายรายที่ผ่านมาเสือสมิงเฒ่าเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็พุ่งกระโจนหนีไปทันทีมันพุ่งไปทางไหนเสือสมิงสาวก็พุ่งเข้าไปทันทุกที่เมื่อเรี่ยวแรงเริ่มถดถอยอาคมไสดำก็เริ่มจะเสื่อมคลายลงไปเรื่อยๆเนื้อหนังที่หยาบเหนียวของมันก็ถูกฉีกกระชากจนเป็นแผลเวอะหวะ ไม่ต่างอะไรกันกับเสือที่กำลังฉีกเนื้อวัวเลือดสดๆแดงฉานพุ่งกระจายไปทั่วป่าบริเวณนั้นเสือสมิงเฒ่าได้แต่ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดกระเสือกกระสนหนีตายสุดชีวิตตามร่างของมันมีแต่แผลเวอะหวะเต็มไปหมดเลือดแดงฉานเป็นทางยาวที่เสือสมิงเฒ่านั่นคลานหนีไปร่างเสือสมิงสาวของลำเพยไม่ได้ตามไปฆ่ามันให้ตายเธอหันหลังเดินกลับไปที่เดิมเพื่อจะปีนขึ้นไปมัดห้างนั่งส่องสัตว์ตามที่ต้องการปล่อยให้เสือสมิงเฒ่ากระเสือกกระสนกลับไปถึงหมู่บ้านจนสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านไปทั่ว แต่มันคงไม่สามารถจะไปฆ่าใครได้อีกแค่หอบสังขารเข้าไปนอนเอาหัวพาดบันไดเรือนของพรานเฒ่าได้ มันก็ขาดใจตายทันทีร่างของมันก็ค่อยๆกลับคืนร่างมาเป็นพรานเฒ่าได้เพียงแค่ครึ่งท่อนบนส่วนท่อนล่างยังเป็นเสืออยู่ชาวบ้านถึงได้รู้ว่าที่ชาวบ้านถูกฆ่าตายก็ด้วยฝีมือของเสือสมิง ซึ่งก็คือพรานเฒ่าหัวหน้าหมู่บ้านนี่เอง แต่ไม่มีใครรู้ว่าผู้ที่ฆ่ามันตายนั่นเป็นฝีมือของใครชาวบ้านก็เลยช่วยกันเผาร่างสมิงของพรานเฒ่าไปพร้อมๆกับเรือนของแกจนสิ้นซาก และช่วงสายแก่ๆของวันรุ่งขึ้นลำเพยก็ได้หิ้วกระจงตัวอ้วนพีออกมาจากป่าเดินดิ่งกลับไปที่เรือนของตนเองโดยที่ไม่มีชาวบ้านคนใดสงสัยอะไรและเธอเองก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ใครฟังมาหลายสิบปี มีเพียงแค่ลูกหลานของเธอเท่านั้นที่เล่าสืบต่อๆกันมา